รถเข้าใหม่นะครับ Vios ผ่อน 6,000 7,000 นะครับรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ 1.5e ตัวกลางนะครับ สวยมากนะครับพี่คันนี้นะครับผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูให้จบคลิปนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios มือสองนะครับกลับกันมาอีกแล้วนะครับกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทยนะครับ68 แยก1นะครับมีนบุรีกรุงเทพนะครับนะฮะรถในช่องของ Vios มือสองนะครับก็จะมีแต่ Vios ล้วนๆเลยนะครับ Vios ตั้งแต่ Gen 1 Gen 2 นะครับแล้วก็ Gen ที่ 3 นะครับและเป็นโฉมนี้นะครับที่เป็นโฉม Minor Change นะครับคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ 1.5e นะครับตัวกลางนะปี 2017 นะครับคันนี้ได้เลขไมล์น้อยด้วยนะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับรถมือเดียวเลยนะ เลขไมล์น้อยด้วยนะครับเช็คศูนย์ตลอดนะครับผมนะฮะใครสนใจนะครับดูให้จบคลิปนะคันนี้เด่นมากนะพี่นะภายในสะอาดมากนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 7,000 เท่านั้นเองนะครับนะฮะไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับ 12,000 13,000 ซื้อได้นะครับนะฮะเงินเดือนไม่ถึงนี้นะครับไม่ถึง2เท่าค่างวดสามารถรวมรายได้กันได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเรามาดูกันครับว่าสามารถรวมรายได้กันได้ยังไงนะครับแล้วก็ ความสวยงามนะครับของคันนี้นะครับมีอะไรมาให้บ้างนะครับคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ ตัวนี้นะครับคันนี้นะครับเน้นในเรื่องของการใช้งานนะครับเน้นเรื่องของการใช้งานนะครับสำหรับ รถ Vios นะครับคันนี้ 1.5e นะครับเป็นรถตลาดเลยนะครับนะนึกอะไรไม่ออกนะฮะซื้อ Vios ไว้ก่อนนะพี่นะครับเป็นรถสามัญประจำบ้านเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับคันนี้ Toyota Vios นะ 1.5e ปี 2017 นะครับเกียร์ออโต้นะพี่นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนะขนาด 60 รอบคันเลยนะครับนะคันนี้ราคา 349,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 7,000 นะครับประมาณนี้นะครับลูกค้าที่มีรายได้นะครับ2เท่าค่างวดนะครับก็ประมาณ 12,000 13,000 14,000 ขึ้นไปนะครับสามารถซื้อคนเดียวได้จบเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่เป็นข้าราชการและวิสาหกิจนะครับพนักงานประจำนะครับสลิปเงินเดือนนะครับนะสามารถซื้อคนเดียวได้จบเลยนะครับแล้วก็ผลอนุมัติภายใน 1 วันเลยนะครับผมนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดกันครับตัวนี้ปี 2017 นะครับเป็นตัว Minor Change นะครับข้างหน้านะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกระจังหน้าจะเป็นรูปตัว Y นะครับผมแล้วก็มาบรรจบกันที่เป็นตัวสามบ่วงนะครับของตัว Vios นะครับผมสัญลักษณ์นะครับด้านล่างนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับเนี่ยไฟเดิมโรงงานนะครับผมโคมเดิมๆใสๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับไม่ช้ำนะครับพี่ไม่ช้ำแล้วก็เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่ารถมือเดียวมันเป็นยังไงนะครับมีหลักฐานแสดงในเรื่องของ ทางเล่มทะเบียนชัดเจนนะครับกลับไปที่โคมไฟนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ด้านในนะครับนะโคมไฟเดิมนะครับเป็นของ Vios เลยนะพี่นะครับนี่นะสัญลักษณ์ Vios นะครับ นะ แล้วก็ด้านล่างนะครับสภาพเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าด้านหน้านะคล้ายๆกับตัวรุ่นพี่นะครับที่เป็นตัว Camry แล้วก็ตัวToyota Altis นะครับคันนี้ได้เป็นยางปี 21 นะครับเป็นของ Goodyear นะพี่นะครับ ของ Goodyear นะครับอ่ะได้ดูนะครับ185 60 15 นะครับ ยางปี 21 นะครับของกู๊ดเยียร์นะฮะแล้วก็แม็กเดิมโรงงานนะครับ สภาพแบบนี้เลยพี่นะครับ ไม่มีถลอกนะครับ ไม่เคยกินฟุตบาทเลยนะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับ 15 นิ้วนะฮะสวยมากนะพี่นะครับยางยังใช้ได้อีกหลายปีนะครับ เหลี่ยมคมสันนะครับดูตั้งแต่ด้านหน้ามานะครับเดี๋ยวผมให้ดูสองฝั่งเลยนะครับไม่มีเข้าสันไม่มีบุบนะฮะเล็งดีๆนะครับพี่นะครับมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับกระจกเป็นโตโยต้านะครับทุกบานนะครับติดฟิล์มให้แล้วขนาด 60 นะครับเข้มๆเลยนะฮะไฟท้ายนะครับเดิมๆนะสัญลักษณ์ด้านหลังตัว E นะครับแล้วก็ Vios ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยนะครับด้านล่างเป็นไฟทับทิมนะครับผมให้ดูด้านนอกก่อนนะครับภายนอกตัวรถก่อน เสาอากาศนะครับเดิมๆของ Vios เลยนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูทางด้านหลังนะครับ นี่เหลี่ยมคมสันนะพี่นะเล็งดีๆนะครับ นะจะอยู่ในสภาพนี้เลยนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับไม่มีเข้าสันด้วยนะถ้าเข้าสันต้องทำสีอย่างเดียวนะพี่นะครับไม่สามารถดึงสันขึ้นมาได้นะครับนะฮะอันนี้สีเดิมๆนะครับสีเดิมเลยนะโอเคเดี๋ยวไปดูภายในของตัวรถกันครับ มาครับภายในของตัวรถนะครับผมขอเริ่มที่แผงประตูด้านหน้าก่อนนะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับแผงประตูนะฮะสภาพแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะครับนี่ไม่มีโดน ไม่มีรอยถลอกเลยครับ นะสภาพใช้งานดีมากนะครับพลาสติกนะฮะ มีสีไม่มี drop นะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับออโต้เฉพาะคนขับนะครับแล้วก็ central lock นะก็ล็อกกระจก นะครับสภาพนี้เลยนะฮะ มีลายเขาเรียกว่า rose gold นะครับตัดด้วยตัว rose gold นะครับกระจกนะครับโตโยต้านะครับ กระจกโตโยต้าทุกบานนะครับชัดไหมนี่ครับแล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเวลาดูรถนะครับ ดูข้างๆนะพี่นะครับนี่เม็ดองเม็ดอาร์นะครับพี่นะยังอยู่นะครับแล้วก็ซีลนะครับซีลตรงนี้นะครับกดไปต้องเป็นรอยเล็บนะครับแล้วก็ต้องอยู่ยาวนะทั้งบานเลยนะพี่นะครับอยู่ยาวทั้งบานเลยนะครับไปถึงด้านล่างเลยนะครับ ยางกันเสียงนะครับต้องอยู่ในสภาพเดิมนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับเม็ดองเม็ดอาร์นะครับอยู่ในสภาพเดิมเลยนะฮะรอยเชื่อมต่อต่างๆนะครับต้องอยู่ในสภาพเดิมนะครับนะนี่คันนี้ถือว่าเดิมนะพี่นะครับเดิมมาดูฝั่งตรงเสาบีนะครับน็อตนะครับน็อตเสาบีผมเรียกน็อตเสาบีแล้วกันนะครับจริงๆมันยึดตัวประตูด้านหลังนะครับอยู่สภาพเดิมนะครับไม่มีโดนประแจขันมานะครับไม่ขยับน็อตไม่ขยับเลเบลนะครับยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับดูเข้าไปลึกๆนะครับเดี๋ยวขอเพิ่มแสงปุ๊บ พี่จะเห็นว่าเป็นสีเมทัลลิกนะครับเป็นเกล็ดเนี่ยเราจะเรียกว่าเกล็ดสีเมทัลลิกนะครับตัวนี้ยังเดิมๆโรงงานนะพี่นะครับสีแบบนี้นะครับยังเป็นสีเดิมๆโรงงานอยู่นะครับต้องเป็นสภาพนี้นะครับ แล้วก็ยางกันเขาเรียกว่ากันกระดูกงูนะครับยางครอบกระดูกงูอยู่ในสภาพเดิมนะครับแผง ไม่ใช่แผงตรงซอกประตูนะครับด้านใน นะครับก็จะอยู่ในสภาพนี้นะครับน็อตเดิมนะครับไม่มีขยับนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับเข้ามันอยู่ในส่วนของภายในนะครับ เบาะนะครับมีการใช้งานมาบ้างนะครับมียับนิดนึงนะครับแต่เป็นเบาะเดิมนะพี่นะพี่ได้เบาะเดิมไปเลยนะครับลายแบบนี้เลยนะครับลายเป็นลายสปอร์ตนะครับมีปีกเบาะนะครับหุ้มมาด้วยนะครับนะก็โอบรัดตัวเรานะครับนะฮะไม่ถึงกับรัดนะพี่นะโอบแค่โอบนะพี่นะครับออกในแนวสปอร์ตนะครับจะเป็นประมาณนี้การขึ้นลง ของเบาะการปรับนะครับจะนี่คือตัวขึ้นลงนะครับ ตัวขึ้นลงแล้วก็ปรับพนักพิงนะครับแล้วก็ศูนย์เลื่อนเข้าเลื่อนออกจะอยู่ใต้เบาะคนขับ นะครับคันนี้ เป็นปรับไฟฟ้านะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับซ้ายขวาพับกระจกนะครับแล้วก็หลังๆนะครับ Toyota Vios จะใส่มาให้นะฮะในส่วนของระบบ ช่วยเหลือเรื่องความปลอดภัยนะครับ traction control นะครับมีมาให้สำหรับเวลาขับบนถนนลื่นนะพี่นะฝนตกเลยเนี่ยนะช่วยได้นะครับนะป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับแล้วก็ที่ใส่แก้วนะครับวางแก้วค่อนข้างจะประมาณสัก15 ออน 18 ออนได้นะพี่นะครับแผงคอนโซลนะครับอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับ แผงคอนโซลอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับไม่มีคราบกาวไม่มีอะไรเลยนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะพี่นะครับด้านบนนะครับไม่มียันไม่มีขละนะครับคันนี้ไม่แถมเพื่อนร่วมทางแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับ มาครับสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับก็รอบเครื่องนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,000 นะพี่นะ 1,000 ในขณะที่สตาร์ทนะเพิ่งสตาร์ท นะครับแล้วก็ตกลงมาอยู่ที่ประมาณสัก800นะอันนี้ถือว่าปกตินะพี่นะครับเข็มรอบเครื่องนะครับไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับนะการใช้งานของระบบไฟหัวเทียนนะครับแล้วก็คอยใช้งานได้ปกตินะครับระบบน้ำมันปกตินะครับนะไฟที่โชว์มาก็คือ ไฟ น้ำมันนะครับระดับของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ ที่เป็นไฟ safety belt นะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งประตูที่เปิดไว้แล้วก็ไฟที่เราเปิดใช้งานครับแค่นั้นเองนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กับ 5,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้ ปี 17 นะพี่นะใช้งานถึงปี 23 ก็รวมๆ 6 ปีครับ การใช้งานต่อปีก็อยู่ประมาณ10,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับไม่ถือว่าเยอะนะสำหรับรถหน่วยงานนะครับ อยู่ในสภาพนี้เลยนะครับแอร์แบ็กนะครับมีให้2ใบนะครับฝั่งคนขับ1ใบแล้วครับแล้วก็ฝั่งคนนั่งอีก1ใบ นะครับนะก็ผมว่าน่าจะเหมาะการใช้งานครับเพียงพอนะครับแล้วก็วิทยุนะครับนะฮะวิทยุมีมาให้นะฮะเดิมๆจากโรงงานนะครับฟอนต์ยังเต็มๆนะครับสีดำเข้มๆเลยนะครับมีเชื่อมต่อในพอร์ตของ USB นะครับแล้วก็ AUX นะครับมีมาให้นะฮะแล้วก็ CD ให้1แผ่นนะครับอันนี้สำหรับ วิทยุเดิมโรงงานนะครับแอร์นะครับปรับมือ ธรรมดานะครับแล้วก็ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ นะตัวนี้เป็น power outlet นะครับมีมาให้นะครับอ่ะเดี๋ยวชัดๆเลยปึ๊บนะนอกนั้นก็ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานง่ายๆนะครับของ Vios นะฮะเขาเซตมาค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับรหัสเครื่องยนต์นะครับเป็นตัว2 NR แล้วนะครับแล้วก็จะได้เกียร์เป็น CVT มานะครับเป็นเกียร์สายพานมานะครับการ เปลี่ยนเกียร์นะครับก็จะ smooth กว่าตัวที่เป็น 1NZ นะพี่นะครับ สามารถเนี่ย เป็นตัวดีแล้วก็ปรับ ขึ้นลงนะครับบวกลบได้นะครับ โอเคนะประมาณนี้นะพี่นะ เบรกมือนะครับอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับมีถุงหุ้มเรียบร้อย นะครับพลาสติกนะฮะที่เป็นวัสดุนะครับเนี่ยของเดิมๆโรงงานนะผมว่าโตโยต้าเขาใช้คุณภาพดีอยู่แล้วนะครับเกรดดีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ ลำดับนะครับในเล่มนะครับลำดับหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับผมลำดับหนึ่งนะครับบริษัทปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะลำดับที่1นะลำดับที่2ในเล่มนะครับจะเป็นของเพชรยนต์นะครับ แล้วก็ลำดับ3จะเป็นของคุณลูกค้านะครับหรือถ้าคุณลูกค้า จัดไฟแนนซ์นะครับก็จะเป็นชื่อของไฟแนนซ์นะครับนะเป็นชื่อของไฟแนนซ์นะแล้วก็มีคุณลูกค้าเป็นชื่อผู้ครอบครองแต่ถ้าซื้อสดก็จะอยู่ในลำดับ3เลยนะครับซึ่งลำดับ3ในการใช้งานจริงนะครับคุณลูกค้าจะอยู่เพียงลำดับ2เท่านั้นเองนะครับจากการใช้งานจริงนะครับเพราะว่าเพชรยนต์ไม่ได้ใช้นะครับจึงถือว่าเป็นรถยนต์ที่ เป็นรถยนต์มือ2โดยแท้นะพี่นะครับใช้งานนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ มาครับในส่วนของด้านหลังนะครับกระจกนะครับโตโยต้าเดิมแท้นะครับนะฮะโตโยต้าเดิมแท้นะครับแล้วก็แผงประตูนะฮะด้านหลังนะฮะอยู่ในสภาพเรียบร้อยแบบนี้เลยนะพี่นะครับเป็นรถหน่วยงานจริงๆนะพี่นะ ใช้งานน้อยด้วยนะครับไมล์แสนกว่าโลเท่านั้นเองนะฮะ ต่อปีนะครับก็เหลือประมาณ10,000กว่าโลนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์นะครับยังอยู่นะครับเดิมๆนะสีเดิมนะครับลูบไปไม่มีสากนะครับด้านหลังนะครับรอยเชื่อมต่อต่างๆนะครับอยู่ในสภาพเดิมนะพี่นะครับซีลนะครับยังเต็มทั้งบานนะครับซีลเต็มทั้งบานนะครับ นะล็อกเด็กใช้ได้นะครับแล้วก็แผ่นยางกันเสียงนะครับอยู่ในสภาพเดิมนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับ ด้านหลังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยพี่นะฮะสภาพเดิมแล้วก็เบาะนะครับ เบาะก็จะอยู่ในรูปทรงแบบนี้เลยนะพี่นะครับ ชัดหน่อยปึ๊บนี่ลายเป็นลายสปอร์ตนะครับของ Toyota Vios นะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าก็จะไม่ค่อยร้อนนะพี่นะครับข้อดีของเขาคือจะไม่ร้อนนะครับ เนี่ยอยู่ในสภาพเดิมๆนะฮะบล็อกเดิมเลยนะครับด้านหลังมีจุดวางแก้วนะครับให้1จุดนะครับใส่เยติได้นะครับ นะฮะแล้วก็ในส่วนของ ด้านหลังนะครับซุ้มหลัง นี่นะครับสะโพกหลังนะครับตรงนี้ภายในนะครับลูบไปนะไม่มีสากนะพี่นะครับไม่โดนละอองสีมานะครับอยู่ในสภาพเดิมเลยนะครับยางกระดูกงูนะครับอยู่ในสภาพเดิมนะครับนะไม่มีฉีกขาดนะพี่นะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับล้อหลังเป็นดรัมนะครับสำหรับตัว 1.5e นะครับนะได้ยางเดียวกันครับกู๊ดเยียร์นะครับ185 60 15ครับปี 21นะครับล้อเดิมนะครับไม่มีกินฟุตบาทเลยพี่ดูครับนี่สภาพแบบนี้เลยโครงสร้างภายในนะครับตัวถังเดิมนะครับโช้คเดิมนะครับไม่มีรั่วไม่มีแตกนะไม่มีน้ำมันไหลซึมนะครับ นะ ภายในก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับตัวนั้นคือท่อเดิมนะพี่นะท่อเสียนะครับคือรถเน้นใช้งานนะพี่นะฮะรถเน้นใช้งานนะครับรถเดิมเลยนะครับโคมไฟท้ายนะครับเดิมทั้งสองฝั่งเลยฮะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเดิมทั้งสองฝั่งแล้วก็ ด้านหลังนะครับนี่มีไฟส่องป้ายทะเบียนนะฮะติดทุกดวงนะพี่นะเซ็นเซอร์ถอยนะครับมีมาให้2จุดนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้2จุดโอเคเดี๋ยวไปดูด้านในกันฝาท้าย อ่ะเรามาไล่ดูนะครับชนไม่ชนนะพี่นะเนี่ยวิธีดูนะครับดูหมุดก่อนเลยนะครับ ถ้ารถชนมานะครับก็จะถอดพวกฝาท้ายออกนะพี่นะเพื่อเขาออกไปทำสีนะแล้วก็ยังไงก็ไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับอันนี้เดิมๆนะพี่ไม่มีรอยแกะนะครับแล้วก็ ตรงเขาเรียกว่าซีลนะครับ มีเต็มทั้งบานนะพี่นะครับมีเต็มทั้งบานเลยนะฮะรอยอาร์ค mark สีต่างๆนะครับนะ mark สีไม่มีนะพี่นะ รอยรูกลมนะครับรูกลมนะครับเม็ดอาร์คนะครับยังอยู่นะครับผมเม็ดอาร์คยังอยู่ฝั่งนี้นะครับไม่มีถอดนะครับ หมุดเดิมๆนะฮะน็อตเดิมๆไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะรูกลมนะครับแล้วก็ดูด้านล่างนะครับซีลด้านล่างนะครับต้องเต็มนะพี่นะครับซีลด้านล่างต้องเต็มนะฮะกดไปต้องเป็นรอยเล็บนะครับรางน้ำนะครับด้านใต้กระจกนะครับลูบไปต้องไม่สากนะพี่นะครับแล้วก็กระจก ตัวยางนะครับอยู่ในภาพเดิมนะครับไม่มีฉีกขาด นะครับรอยอาร์คต่างๆนะครับจุดเชื่อมต่อด้านหลังรางน้ำนะครับจุดเชื่อมต่อนะครับระหว่างไฟนะครับลองขยับไฟดูนะครับนี่แน่นๆนะพี่นะไม่มีขยับนะครับไม่มีก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับฝั่งนี้นะครับดูให้เหมือนกันนะครับเนี่ยเท่ากัน ขยับไฟดูนะครับแน่นๆนะครับรางน้ำนะครับเนี่ยจุดเชื่อมต่อต่างๆเม็ดอาร์คนะอยู่ในภาพเดิมคันนี้ท้ายเดิมนะ การันตีครับท้ายเดิม ยางอะไหล่นะครับมีมาให้นะครับของเดิมต้องเป็น Dunlop นะพี่นะครับ Dunlop Vios นะครับ แล้วก็ ด้านหลัง นะครับนี่ รอยอาร์คนะครับต่างๆนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับด้านหลังเลยนี่ซีลทางมะพร้าวครับต้องมีอยู่นะพี่นะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้ยังไม่โดนท้ายมานะครับเปิดดูสักหน่อยอีกนิดนึงนะครับนี่ต้องอยู่ในสภาพนี้นะพี่นะต้องหยาบๆนะครับเหมือนยาแนวอ่ะพี่นะครับสีแบบนี้เลยนะครับต้องเป็นยาแนวนะฮะต้องเป็นสีนี้นะครับถ้าเป็นสีเดิมตัวรถนะฮะจะแปลกๆนะพี่นะจะไม่ใช่นะครับนะฮะก็อยู่ในภาพนี้นะครับสำหรับ ที่เก็บสัมภาระนะครับด้านหลังนะครับเป็นคล้ายๆลูกฟูกนะครับตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ Vios จะเป็นอย่างนี้นะพี่นะครับ Vios จะเป็นอย่างนี้ทุกคันนะครับนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งด้านซ้ายกันครับ มาอยู่ในส่วนของฝั่งด้านซ้ายนะครับ กระจกนะครับเป็นของ Toyota นะครับเนี่ยกระจกเดิม Toyota นะครับกระจกเดิม Toyota นะครับแล้วก็แผงประตูนะครับ ฝั่งด้านซ้ายอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ฝั่งนี้ลูบไปไม่มีสากนะครับเม็ดอาร์นะฮะยังอยู่นะครับลูบไปไม่มีสากนะครับ ฝั่งนี้ต้องพ่นเลกเกอร์นะพี่นะยางกันเสียงอยู่ในสภาพเดิมนะครับเม็ดอาร์ยังอยู่นะครับ แล้วก็ซีลนะครับต้องเต็มทั้งบานนะซีลต้องเต็มทั้งบานนะครับผมนะคันนี้เติม E85 ได้นะครับต่ำสุดนะครับเติม E85 ได้เลยประหยัดประหยัดนะครับสะโพกซ้ายนะครับลูบไปนะครับไม่มีสากนะครับพี่นะครับนะลูบไปไม่มีสากนะครับ สีเดิมๆนะพี่นะครับอ่ะมาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ กระจกโตโยต้าแท้นะครับ เดิมนะฮะซอก เนี่ย ซอกน็อตหมุดเดิมนะครับ ไม่มีขยับนะครับแผงประตูฝั่งซ้ายนะครับเป็นไงนะ โอ้โหแทบจะไม่มีรอยเขาเรียกว่าถ้าเป็นรถใช้งานปกติของเราพวกเราเนี่ยจะมี จากรองเท้าอะไรบ้างนะพี่นะอาจจะมีถลอกบ้างอันนี้ใช้งานดีมากนะครับดูแลรักษาดีมากนะครับ ไม่ตรงเม็ดอาร์คนะพี่นะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับฝั่งประตูหน้านะครับ ซีลนะครับยังอยู่เต็มทั้งข้างนะครับทั้งล่างแล้วก็ทั้งบนด้วยนะครับยางกันเสียงนะครับอยู่ในสภาพเดิมๆนะพี่นะครับไม่มีฉีกขาดนะครับน็อต เสาบีนะครับนี่อยู่ในสภาพเดิมนะ ฮะไม่มีขยับเลยนะครับขยายหน่อยนะฮะนี่นะครับไม่มีโดนประแจมานะครับเนี่ยดูในภาพเดิมเลย นะครับชัดๆแล้วก็เลเบลนะครับนะฮะสูติบัตรของรถนะฮะอยู่นี่นะพี่นะครับเลขตัวถังนะครับโมเดลนะครับเลขเครื่องนะครับเลขเครื่องเลขตัวถัง นะฮะโมเดลนะครับแล้วก็ วันเดือนปีผลิตนะครับ November นะครับปี 17นะครับเกือบข้ามปีแล้วท่านพี่นะครับรถเกือบข้ามปีแล้วนะครับคันนี้ยังเป็นสีเดิมนะครับนะฝั่งทางด้านนี้นะครับในเรื่องของขึ้นลงของเบาะนะครับไม่มีให้นะครับเป็นตัวปรับพนักพิงอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออก นะครับคันนี้ฝั่งด้านซ้ายก็อยู่ในสภาพนี้นะครับ นะมีที่วางแก้วมาให้นะครับใส่ 18 ออน 22 ออนได้ นะโอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันครับ มาครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับ Toyota Vios นะปี 17 นะครับคันนี้ได้เป็นเครื่องตัว 2NR แล้วนะครับแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ CVT นะครับการปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับจะค่อนข้าง smooth กว่าตัว2 1SZ นะครับนะฮะตัวนั้นซึ่งเป็นเกียร์เฟืองนะครับอ่ะมาดู ความสมบูรณ์นะครับของ ห้องเครื่องนะครับตั้งแต่ฝาหน้าเลยนะพี่นะน็อตไม่มีขยับนะครับเดิมๆนะเม็ดองเม็ดอาร์คนะพี่นะครับนี่นะยังมีให้เห็นนะครับแล้วก็ซีลนะครับเนี่ยซีลนะเต็มทั้งฝานะพี่นะครับรูกลมนะครับมีแสดงให้เห็นนะครับนะซีลนะครับกดไปต้องเป็นรอยเล็บนะครับนะ แล้วก็รูกลมนะครับฝั่งนี้นะครับเลเบลนะครับยังอยู่ นะครับอ่ะน็อตฝั่งนี้นะครับเดิมๆพี่นะนี่ ชัดๆนะครับอ่ะนี่นะฮะไม่มีโดนประแจนะครับไม่มี โดนประแจไขมานะฮะไม่มีครับสภาพเดิมๆนะครับไม่มีสนิมด้วยนะครับสำหรับหัวน็อตนะพี่นะครับนี่สภาพเดิมนะพี่นะครับแก้มซ้ายนะครับลูบไปไม่มีสากนะครับเนี่ยไม่มีโดนทำสีมานะครับแก้มเดิมนะครับคานเดิมนะครับคานเดิมเลยนะพี่นะสภาพแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ฝั่งแก้มทางด้านขวานะครับ อ่ะมาดูความสมบูรณ์ของตัวเครื่องครับ เครื่องตัวนี้ผมอยากให้ดูตัวซีลฝาวาล์วนะเวลาเราดูนะครับซีลฝาวาล์วเนี่ยนะฮะถ้าไม่สมบูรณ์นะครับประเก็นรั่วประเก็นซึมนะครับจะมีน้ำมันไหลเยิ้มมานะครับคันนี้เดิมๆนะพี่นะไม่เคยถอดฝาวาล์วด้วยนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่100,000 กับ 5,000นะครับเนี่ย100,000 กับ 5,000เฉลี่ยใช้ประมาณปีละ10,000 กว่าโลแค่นั้นเองนะครับ นะฮะ น้ำมันเกียร์นะครับไอ้น้ำมันเบรกนะฮะอยู่ในสภาพ อยู่ในระดับนะครับที่ใช้งานได้นะแล้วก็ด้านล่างนะพี่นะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มไม่มีน้ำมันไหลซึมนะครับสภาพเครื่องแห้งๆเลยนะครับแบตเตอรี่นะครับ นะเห็นไฟสีเขียวไหมครับเนี่ยสภาพเดิมๆใช้งานได้อีกนานนะพี่นะ 3K แบตเตอรี่ด้วยนะครับกล่องของรีเลย์ของฟิวส์นะครับแล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์นะของพี่นะด้านล่างนะครับซุ้ม นะแล้วก็ตรง หัวโช้คนะครับเบ้าโช้คเม็ดองเม็ดอาร์นะยังมีให้เห็นนะครับ กรอง ID นะครับกรองอากาศนะอยู่นี่นะครับ ฝาหม้อน้ำแล้วก็ฝาหม้อน้ำ coolant นะ coolant อยู่นี่นะครับข้างล่างจะเป็นถ้อยเสียนะพี่นะครับ ถ้อยเสีย นะฮะแล้วก็เกียร์นะครับสายพงสายพานนะอยู่นี่นะครับผมนะฮะ ยางแท่นเครื่องนะครับตัว E2 เนี่ยตัวนี้นะฮะนี่คือยางแท่นเครื่องนะครับอยู่ในสภาพเดิมนะครับคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ตัวกันเสียงตัวกันเขาเรียกว่า กันเสียงกันร้อนนะครับฉนวนนะอยู่ในสภาพเดิมนะครับไม่ตกท้องช้างด้วยสวยมากนะพี่นะคันนี้ใช้งานน้อยด้วยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับสำหรับรถปลดประจำการนะครับของเขาจะดีเรื่องของเวลาเข้าศูนย์เช็คระยะนะพี่นะฮะเวลาของเขาจะเข้าตรงเวลานะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็อะไรตัวไหนที่ถึงระยะที่ต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับไม่มีซ่อมนะครับของศูนย์นะฮะ เรารู้ดีกันอยู่แล้วนะครับไม่มีซ่อมแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวไปสรุปกันครับ สำหรับ Toyota Vios คันนี้นะครับ 1.5e ตัวกลางนะพี่นะ 2017 นะครับเลขมาอยู่ 150,000 นะครับขายอยู่ที่ราคา 349,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 7,000 นะพี่นะ 6,000 ไปปลาย 7,000 นะครับลูกค้าที่มีรายได้ของ2เท่าของค่างวดนะครับประมาณ 12,000 13,000 14,000 นะครับ 15,000 นะฮะก็สามารถออกรถได้นะครับนะรายได้2เท่าของค่างวดถ้ารายได้ไม่ถึงนะครับสามารถรวมรายได้กันได้นะครับนะก็สามีรวมรายได้กับภรรยานะครับลูกรวมรายได้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ พี่กับน้องนะครับรวมรายได้กันได้นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามานะสำหรับเพศทางเลือกนะครับ LGBTQ นะครับก็สามารถรวมรายได้กันได้นะครับเพียงแค่พิสูจน์ว่าเราเป็น คู่รักนะครับที่อยู่ร่วมกันนะครับเนี่ยก็สามารถปรึกษาได้นะพี่นะครับปรึกษาได้ลูกค้าพนักงาน บริษัทนะครับพนักงานประจำนะฮะสลิปเงินเดือนนะครับ ลูกจ้างของรัฐนะฮะก็ออกได้นะครับผมข้าราชการและวิสาหกิจนะครับพนักงานบริษัทมหาชนนะครับ นะผมสามารถทำผลอนุมัตินะฮะได้ภายใน1วันนะครับสามารถรับรถได้เลยนะครับต่างจังหวัดกรุงเทพนะครับออกได้หมดเลยนะครับผมจังหวัดไกลๆนะผมมีเจ้าที่ของไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นให้นะครับนะต่างจังหวัดนะครับเป็นเจ้าที่ของทางแบงค์เลยนะครับเชื่อถือได้นะครับ แล้วก็หากใครสนใจนะครับจองกันเข้ามาได้เลยครับติดต่อเข้ามาได้นะครับตามเบอร์ผมที่ให้ไว้นะครับ 093 269 9898 นะครับบีมนะครับผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับของบริษัทเพชรยนต์นะฮะการโอนเงินนะครับให้โอนเข้าบัญชีคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับนะซึ่งเป็นประธานบริษัทเพชรยนต์นะฮะเท่านั้นนะครับผมนะการโอนเงินเข้า ในบัญชีของบุคคลซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทนะครับเพื่อสะดวกในเรื่องของการเช็คยอดเงินนะพี่นะครับถ้าเป็นในเรื่องของโอนเข้าบริษัทมันจะเช็คการโอนกันยากนะครับจะไม่ real time นะครับตรงนี้จะ real time กว่านะครับอันนี้คือข้อดีนะฮะที่เจ้าของบริษัทของเรานะครับให้โอนเงินเข้าของเจ้าของเลยนะครับเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับพี่นะครับใครสนใจนะครับรีบทักรีบแฟนเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับทุกคลิปที่ขึ้นไปนะครับค่อนข้างจะไปไวนะพี่นะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง รถ วีออสมือสองนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ TikTok นะครับเพิ่งไปเปิดมานะครับผมเข้าไปชมกันได้นะครับ ชื่อช่องว่าบีมเพชรยนต์นะครับบีมเพชรยนต์นะครับเข้าไปติดตามกันได้นะครับก็จะมีทั้งรถหลากหลายนะครับรถ วีออสรถอีโคคาร์นะครับทั้งหมดนะครับไม่ได้จำกัดรุ่นนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับแล้วก็ช่วงนี้ปลายปีแล้วด้วยนะครับใครที่ต้องการใช้รถนะครับช่วงนี้ผมมีโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะมีโปรค่อนข้างเยอะเลยครับปี90วันก็มีให้นะครับแล้วก็เงื่อนไขตอนนี้นะครับให้รีบซื้อนะพี่นะผมบอกเลยว่าปีนี้ยังไม่เปลี่ยนเงื่อนไขนะครับปีหน้าเปลี่ยนแน่นอนนะครับใครที่ อยากซื้อรถในปีนี้นะครับรีบซื้อเลยรีบตัดสินใจนะครับเดือนหน้าเปลี่ยนเงื่อนไขแน่นอนนะครับมกรานะครับโอเคสำหรับ EP นี้ครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Vios คันนี้นะครับใครสนใจรีบทักรีบทานเข้ามาเลยนะครับผมนะ EP นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะพี่นะครับสวัสดีครับลาไปก่อนครับ